สวัสดีครับผมผมพีคนกกรุงครับผมก็สวัสดีเพื่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัว ที พี Link Archer เอ็ม อาร์ หกร้อย นะครับ ก็เป็นเราเตอร์ใส่ซิม สี่จี นะครับผมก็เป็นตัวล่าสุดใหม่ล่าสุดณตอนนี้นะครับ วิ่งอยู่ที่ดาวน์โหลด สามร้อย เมก แล้วก็อัปโหลด ห้าสิบ เมก นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปจับคู่กับซิม DTAC นะครับเป็นซิมคงกระพันวิ่ง speed นะผม แบบ limited เลยนะครับผมไม่จำกัดจำนวนกิก speed สูงสุดอยู่ที่ สิบห้า เมกครับ ดาวน์โหลด สิบห้า เมกเท่ากันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับซิมคงกระพันตัวนี้นะครับสำหรับซิม DTAC เนี่ยเพื่อนๆก็มีคอมเมนต์เข้ามาถามกันพอสมควรนะครับ แต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้เอามารีวิวนั่นเอง เพราะว่าผมใช้ซิมของ True นะครับ แบบรายปีเพิ่งหมดไปแล้วก็ได้เพิ่งได้ซื้อนะครับ ของปีนี้นะครับ แล้วก็ซื้อมาในราคาประมาณสักพันสามพันสี่อย่างเงี้ยเอามานะครับ แล้วก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งปี แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนกิกต่อเดือนนั่นเองนะครับ คือ สิบสอง เดือนใช้ฟรีๆไม่ต้องเติมเงินนะครับ ซื้อมาทีเดียวเปิดทีเดียวเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับซิมนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปซื้อที่เว็บของทาง Shopee ได้เลยครับ มีขายทั่วไปนะครับ ลองดู search คำว่าซิมคงกระพัน DTAC สิบห้า เมกนะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อแล้วก็เอาไปเปิดก่อนนะครับ เปิดผ่านเว็บไซต์ของทาง DTAC ก็ได้นี่เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าให้ดูพอเราได้ซิมเสร็จนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าที่เว็บของ DTAC DTAC นะ DTAC อ้าว DTAC เปิดเบอร์เองนะแป๊บเดียวทำด้วยตัวเองได้เลยนะผม อันนี้ไม่ยากสามารถเปิดได้เลย ลงทะเบียนเนี่ยผม เปิดให้เรียบร้อย พอได้เสร็จปุ๊บเราก็เอาซิมเนี่ยไปใส่เราเตอร์ สี่จี ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ็ม อาร์ หกร้อย หรือว่ารุ่นเก่าๆก็ตามนะครับ แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Setting นะครับ หลังจากที่เราเอาซิมเข้าไปแล้วนะครับของ DTAC นะ ผมสังเกตว่าคลื่นของ DTAC นะครับมันน้อยไงเพราะว่ามันจับไอตัวสัญญาณน้อยแล้วมันไปพึ่งพาของคลื่นของ ที โอ ที Mobile นะครับขึ้นนะครับ ไอ เอส พี นะครับชื่อเป็น ที โอ ที Mobile นั่นเองเหมือนกับว่าอ่า DTAC เนี่ยเขาไปจับสัญญาณของทางคลื่น สองพันสาม เนี่ยเมกะเฮิรตซ์ของทาง ที โอ ที นั่นเองในการวิ่งแล้วก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตของซิมของเขานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนหัวข้อ Advanced นะครับเนี่ยก็คือ band จับ band สี่สิบนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปล็อกสัญญาณอะอย่างที่ผมบอกข่าวแล้วนะครับที่ของ True เนี่ยมันล็อกสัญญาณได้ใช่ไหมอ่า band หนึ่งกับ band สามแล้วมันจะวิ่ง สี่จี พัท สี่จี บวกใช่ไหมครับแต่เนี้ยของทาง DTAC อ่ะมันตั้งอย่างนั้นไม่ได้นะครับอ่าเพราะว่าสัญญาณมันน้อยช่องสัญญาณมันน้อยมันเลยต้องตั้ง auto อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของตัวนี้มันจะไปจับสัญญาณคลื่น สองพันสามร้อย ของ ที โอ ที นั่นเองครับ band สี่สิบ อ่ะเดี๋ยวมาดูในหัวข้อของ ตัว Advanced นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะไปล็อกพวก สี่จี Only หรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับผม สี่จี Only เนี่ยผมสังเกตนะครับประมาณวันหนึ่งอะระบบหลุดนะครับสัญญาณมันขึ้นน้อยแล้วก็ ในการวิ่งบางที ช่องเต็มเงี้ยมันหลบช่องไม่ได้เงี้ยสัญญาณหลุดไปเลยให้เอาข้างบนนะครับผมตัวนี้ก็คือ เอาสัญญาณที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับให้ช่องสัญญาณ auto นั่นเองมันจึงไม่หลุดแล้วก็ไอตัว Data Roaming นะครับให้เพื่อนเปิดเอาไว้นะครับแล้วก็กด save แค่นั้นเองแค่นี้จบเราก็ใช้งานได้ ไม่มีหลุดแน่นอนอ่ะไม่มีหลุดนะครับเดี๋ยวเรามา test speed นะครับผม speed อินเทอร์เน็ตว่า อ่าซิมคงกระพันเนี่ยสิบห้าเมกนะเรามา test speed test กันนะผมทั้งหมดสามรอบนะอ่ะเดี๋ยวมาดู speed test รอบที่หนึ่งนะผมว่า ping ตอนนี้ก็รอบที่หนึ่งคือยี่สิบแปด millisec นะครับผม speed ประมาณสิบกว่านะครับเก้า แปด เก้า สิบประมาณนี้ครับผมเพราะว่าเป็นซิมล็อกความเร็วที่สิบห้าเมกนั่นเองนะดาวน์โหลดอัปโหลดนะ แต่โดยปกติค่าอัปโหลดจะน้อยกว่าดาวน์โหลดอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะผมถือว่าโอเค ราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับจ่ายหนึ่งปีหารต่อเดือนเดี๋ยวผมจะหารให้ดูนะครับ อ่าสมมติ หนึ่งพันสามร้อย เราได้มาราคานี้นะครับหารสิบสอง ตกเดือนละหนึ่งร้อยเก้าบาทต่อเดือนนะครับถือว่าคุ้มครับ เดี๋ยวมาดูรอบที่สองนะครับผม <coughs> สังเกตนะครับปิงรอบสองลงมาอยู่ที่สิบห้า millisec นะครับผม speed ตอนนี้ก็ถือว่าเต็มนะ สิบห้า สิบหก เมกเลยรอบที่สองนะครับผม เวลาตอนนี้ก็สิบ แปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ ถือว่ามีคนใช้เยอะนะครับ แบบช่วงเลิกงานอยู่ในกรุงเทพเนี่ย แบบเป็นตึกแออัดแบบ อ่า อยู่ในอพาร์ตเมนต์นะครับผมก็เลยคนใช้เยอะ speed ถือว่าเต็มใช้ได้นะครับ ของทาง DTAC นะ อ่า มาดูรอบที่สามนะครับ เดี๋ยวพอจบรอบสามเนี่ยผมจะ test เกม Apex Legends ของคอมนะครับ ของ พี ซี ให้ชมสักหนึ่งเกมนะครับ ว่ามันเล่นเกมได้ไหม เดี๋ยวเราไปชมกันทีนึง โอ้โห อันนี้ peak นะครับ ping สามสิบ นะครับ รอบสาม แล้วก็ดาวน์โหลด ยี่สิบ เมกนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ อ่า อัปโหลดก็ประมาณ หกเจ็ด เมกนะครับ อ่า ประมาณนี้ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ สำหรับซิมคงกระพันของทาง DTAC นะครับ สิบห้า เมกนั่นเอง อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือแบบเรียลไทม์นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวคลิปนะครับ ของทาง YouTube ดูว่าเปิด สี่ เค หรือว่า Full เอช ดี ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี อ่ะ เดี๋ยวลองดูสำหรับคลิป
สวรรค์รสยำแซลมอนแซ่บนัวแซ่บยำแบบไทย
อ่า สำหรับ Full เอช ดี ไม่น่ามีปัญหานะ ใครที่จะไปดูหนัง ไปดู YouTube นะครับ อ่า แบบ Full เอช ดี นะครับ ลื่นเลย ลื่นไหลนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงหน้าจอนะครับ ที่ผมเอาเป็นภาพหน้าจอใหญ่เนี่ย สังเกตเวลาดาวน์โหลด จากที่คลิปจะวิ่งมาถึงนะครับ ปืดๆๆเลยนะครับผม ถือว่า speed ทำได้ดีนะครับ ในคลิปแบบ Full เอช ดี นั่นเอง ถือว่าทำได้ดี เดี๋ยวเรามาดูแบบ โฟร์ เค เดี๋ยวลองดูว่า โฟร์ เค มันได้หรือเปล่าอ่า สำหรับ โฟร์ เค ก็มีหมุนนะครับผม ช่วงแรกๆคือหมุน มีหมุนให้เห็นนะ เพราะว่าเป็นซิมล็อกความเร็วอยู่ที่วิ่งไม่เกิน สิบห้า เมกนั่นเองนะครับผม อ่ะ สำหรับ สี่ เค ถือว่ายังไม่เหมาะนะ ยังไม่เหมาะสำหรับซิม สิบห้า เมก แนะนำไปหาซิมที่เป็น ยี่สิบ เมกนะครับ อ่า นี้สำหรับใครที่สนใจนะครับ ซิมราคาไม่แพงตกเดือนละร้อยเก้าบาทไม่เกินนี้ครับ แต่ถ้าเกิด สอง เค นี่น่าจะสบายนะครับ เพราะ สี่ เค สังเกตมันเกือบได้แต่ว่ามันโหลดไม่ทัน อ่า อันนี้คือ สอง เค อ่า สอง เค ดูได้นะครับ สำหรับตัวซิม สิบห้า เมกครับ สังเกตเนี่ยครับ ขาดาวน์โหลด ดาวน์โหลดล่วงหน้าก่อนที่ อ่า ตัวคลิปจะวิ่งไปถึงนั่นเองนะครับ เนี่ย ปืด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 เลย เห็นไหม เพื่อนสังเกตนะครับ อ่า ถือว่า Full เอช ดี กับ สอง เค ทำได้ดี เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัววิดีโอ YouTube เดี๋ยวเรามาลองตัวเกมครับผม Apex Legends นะผม Apex Legends ของ Steam นั่นเอง เดี๋ยวเรามาชมกัน สำหรับเกมนี้ก็มีคนเล่นเล่นเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ Apex Legends ผ่าน Steam นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนอของ ping นะครับ ถ้าเกิดเป็น ping อ่า ping ของสิงคโปร์เนี่ยก็คือ หกสิบเก้า นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ด ติดอัปเดตนิดนึง
All it takes is a single spark.
Whoever said the sky's the limit never left the ground.
I'm not just about explosions. I also know about stuff, like winning.
Introducing your champion.
Get ready for a light show. I'm Jumpmaster. I'll take it from here.
I'm currently at the top of my game. Get it?
I'm calling ball. Let's land over there.
Hell yeah!
Round one. Beginning ring countdown.
None of us are in the ring. It is annoyingly effective.
Attention. First blood.
Got our first worm food, compadres.
Wings up.
Must go faster!
Appointed.
New kill leader. But the, we can cruise up. Got a bandit in my sights. Wings out.
Using meds. Come on, come on, come on.
I hit that cargo bot.
We could cruise over here. Evo shield here. Level two.
Helmet here.
I hear ya.
Level two.
That's got my name written all over it.
Thank you.
I need a backpack.
Wings up. We can scan this area. Heat shield here. Evo shield here. Level two.
I could use that.
One more minute, amigo. Ring's right there. So close. So close.
Optics here.
Heavy ammo here.
Mid-range.
It's go time. Throwing jump pad.
forty-five seconds until ring closure.
Wings out.
Merci. A few more meters and we'll be inside the ring. thirty seconds to go.
Champion eliminated.
Later, champ.
Okay, ten seconds till ring close. Let's go, let's go, let's go.
We could cruise over here.
Let's go here. Allons-y.
Wings up. We could scan this area.
We need to go. Ring's moving.
Alert five, ready to scorch for burn.
Hell, faster, faster, faster. Epa!
Let's scope this quadrant out here.
We are awesome!
Main engine burn.
Care package.
Drinks are not complimentary on this flight, though you'll wish to God they were soon enough.
Yo, we should def check out that care package.
Wings out. Talion bandit out there. Wings up. Talion bandit out there.
Leader eliminated.
Got ourselves a bandit out there. Got a bogey on my marker.
Engaging the enemy.
Got it.
Hey, Mira, we got some enemies right here.
Another bogey.
Enemy spotted. Way out there like little cucarachas. Enemy real close. About time we got ourselves a fight. Rápido, rápido!
Wings out.
We are not alone.
Taking fire!
Look over here.
Yo, cracked an enemy shield. Reloading.
Reload.
Down that one.
Bogey here.
They're charging on my shields.
Bogey right here. Reloading.
Fence in position. The fence is complete.
Got a bandit.
We are not alone. Look over here.
Recon drone
Fox three, sending it home.
close.
Let's check this quadrant. Reloading. Bogey's dead.
What a kill! C'est magnifique!
Heads up, we're not alone. Must go faster!
Wings up.
We've got company.
Round two.
Wings out.
That's a happy fence.
Beginning ring countdown.
The circuit is complete.
Throwing jump pad.
Wings up. Fox three, firing missiles.
Yo, replicators coming in for a landing.
Wings out.
That enemy shield is broken. Fini. Reloading.
Faster, faster, faster!
Wings up. Wings out. Wings up.
See someone out there.
Wings out. Alert five, Valkyrie actual. Ready for burn. How copy? Go for burn. A life vest is located under your... Let's scope this quadrant. Nobody panic, but we got banned. Another bogey. Fox three, launching missiles.
Engaging! Cracked a bad dude's shield. Reloading! Down that one. Taking fire!
Crack the bogey's shield. Let's go here.
A fence circuit's broken out there.
Confirmed splash on whole squad.
Good kill. I'm going to learn a lot watching you.
I got some bad guys here.
Charging on my shields. Under fire. Wings up.
They're shooting at me.
Fox three, visual clear. Good tone.
Engaging! Charging shield.
I of the storm.
One sec. Healing up.
Ready, set, go!
Under fire. Let's go here.
Down that one.
Charging off my shield.
Downed another one.
Wings out.
Cracked an enemy shield. Reloading.
Warning.
Getting health back. We're all
New kill
Taking fire.
appointed.
Bogey there.
charging on my shield.
Fox three, sending the payload. Reloading. Charging up my shields. One sec. Healing up.
Care package being delivered.
Care package come.
Must go faster. Heads up, a bad dude landed by me.
Let's check this quadrant. Wings up. Hey, who invited the third party? Let's check this quadrant.
Oh, I'm down.
We got another squad extending to engage. Wings out. Fox three, missile off the rails.
Kill you. Round three. Beginning ring countdown. Replicator being delivered.
อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะผมสำหรับเล่นเกม Apex Legends ถือว่าเล่นอย่างลื่นไหลนะ แต่ว่าฝีมือผมก็มันฝีมือก็ไม่ได้เก่งอะไรมากครับ อาจจะตายไวประมาณนี้ครับผมลงตายลงตายนะครับ แต่ว่าถือว่าลื่นนั่นเอง ถือว่าลื่นแล้วก็เล่นได้นั่นเองครับ แบบไม่มีกระตุกหน่วงนะ จากที่ผมเล่นนะครับ จากในคลิปนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีก็ลองซื้อซิมแล้วก็ลองไปใช้งานกันดูสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะใช้ตัวเราเตอร์ สี่จี เนี่ย แล้วก็ซื้อซิมนะครับ ซิมอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น True DTAC นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือซิม DTAC นั่นเองสำหรับซิมอินเทอร์เน็ต สิบห้า เมกนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่า speed เท่าไหร่นะครับ จากที่ test คือถือว่าวิ่งได้ไม่มีตกนะครับ ตกก็ตกน้อยมากไม่เกินสิบครับ ก็สิบกว่าสิบกว่าให้เห็นนะสามรอบนะครับ แล้วก็ ping ถือว่าประมาณสัก ยี่สิบนิดๆนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ YouTube หนังเนี่ยที่เป็น Full เอช ดี สบายนะครับ สอง เค ถือว่ายังดูได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ติดตามนะครับสำหรับที่อยู่หออยู่บ้านต่างจังหวัดเนี่ยเรามีซิมอินเทอร์เน็ตซิมเดียวนะครับ สามารถเอามาแชร์ได้คือเสียบตัวเนี้ยเจ้าตัวเราเตอร์ สี่จี นะครับผมแล้วก็แชร์ให้ทั้งบ้านได้นะครับ เราจ่ายทีเดียวปีละ พันสามร้อย เนี่ยคนอื่นก็ใช้ได้ในครอบครัวเรานะครับ แล้วก็สายแลนได้สี่ช่องนะครับ ต่อคอมพิวเตอร์ต่อทีวีต่ออะไรได้นะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมได้พวกซิม เอ ไอ เอส หรือว่าของ ที โอ ที มาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมกัน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ